ทีมชาติไทยได้คิวอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่น ในเกมฟีฟ่าเดย์วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบสี่ แล้ว โดยใช้ชื่อรายการโตโยไทยคัพ สองพันยี่สิบสี่ ก่อนหน้านี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้บรรลุข้อตกลงกับสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่น ที่จะลงเล่นเกมอุ่นเครื่อง International Friendly Match เพื่อกระชับสัมพันธ์ และเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์โดยเบื้องต้นกำหนดวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบสี่ แต่ยังไม่ได้ระบุเวลาคิกออฟ ล่าสุดเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่น ได้ออกมายืนยันเวลาการแข่งขันนัดดังกล่าว เป็นที่เรียบร้อยแล้วคือวันจันทร์ที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบสี่ เวลา สิบสี่ นาฬิกาตามเวลาญี่ปุ่น หรือเวลา สิบสอง นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย แมตช์ดังกล่าวจะเตะกันที่สนามกีฬาแห่งชาติกรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น โดยมีโตโยไทยเป็นสปอนเซอร์หลัก จึงใช้ชื่อรายการว่า โตโยไทยคัพ สองพันยี่สิบสี่